สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรพาทุกคนมารู้จักกับต้นเสลา หรือว่าดอกเสลาเป็นพืช ในตระกูลตะแบก มันมีอยู่3อย่างคือเสลา ตะแบก และก็อินทนิล เสลาอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอินทรชิต มันต่างกันตรง ลำต้นไหม แล้วก็ดอกก็จะคล้าย แต่ถ้าสังเกตก็จะแยกออกว่าอันไหนเป็นอันไหนเนาะ แต่ถ้ามองผิวเผินนะจะแยกกันไม่ออก ต้องสังเกตดูที่ใบที่ลำต้น เสลาเป็นไม้ยืนต้น ขนาด กลาง เป็นไม้ผลัดใบ ทรงพุ่มกลม หรือทรงกระบอก แน่นทึบ กิ่งห้อยย้อยเปลือกต้นสีเทาเข้มเกือบดำ ผิวขรุขระมีรอยแตกเป็นทางยาว ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงตรงกันข้าม รูปไข่แกมรูปขอบขนานกว้างประมาณ 6-10 เซน ยาวประมาณ 16-24 เซน ปลายใบเรียว แหลมเป็นติ่ง โคนใบมน แผ่นใบค่อนข้างหนาและเหนียวสีเขียวเข้ม ผิวใบด้านล่างมีนวลสีขาว มีขนนุ่มๆสั้นๆทั้งสองด้าน ดอกจะเป็นสีอมชมพูและเปลี่ยนสีซีดเกือบขาวเมื่อใกล้จะโรย ออกเป็นช่อ แบบช่อแยกแขนงที่กิ่งแก่และปลายกิ่ง ช่อดอกตั้งยาว 10-30 เซน กลีบเลี้ยงโคนเชื่อมติดกันเป็นรูปถ้วยมีสันนูนตามยาวและมีขนสั้น ปลายแยกเป็น6แฉก กลีบดอก6กลีบ รูปทรงกลม ออกสลับกันกลีบเลี้ยงโคนกลีบ คอดเรียวเป็นก้านสั้นๆ กลีบดอกบางยับย่นเกสรตัวผู้จำนวนมาก สีเหลืองสดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 6-8 เซน ผลเป็นผลแห้งแตกกลางภูรูปไข่ กว้าง 1-1 เมตร เอ้ย 1 เซน 1 เซนถึง 1 เซนครึ่ง ยาวประมาณ 1.5 ถึง 2 เซน เปลือกแข็ง มีกลีบเลี้ยงคงอยู่เมื่อสุกสีน้ำตาล เมล็ดแบน มีสีน้ำตาลอมเหลือง มีปีกจำนวนมาก ความสูงเมื่อโตเต็มที่เนาะประมาณ 15 ถึง 20 เมตร สูงเยอะอยู่นะ แต่ต้นนี้เราตัดแต่งบ่อยก็เลยดูไม่สูง ห้อยระยะเกือบถึงดินแน่ ขนาดทรงพุ่มประมาณ 4-6 เมตร ไม้ที่ชอบแสงแดดมากเพราะ ถิ่นกำเนิดเขาอยู่ในแถบเขตร้อนเนาะเป็นราชินีของหน้าร้อน บ้านเราเนี่ยมีไม่กี่อย่างเนาะที่ออกในช่วงหน้าร้อนโดยเฉพาะตระกูลนี้แหละ เสลา อินทนิลตะแบก เฟื่องฟ้าจะออกในช่วงหน้าแล้งหน้าร้อน เขาต้องการแสง 100% ความต้องการน้ำรดน้ำ 1-2 วันต่อครั้งเพราะพืชชนิดนี้ต้องการ น้ำและความชื้นมากพอสมควร ส่วนดินชอบดินร่วนซุย ประโยชน์การใช้สอยเนื้อไม้สีเทาแกมน้ำตาลเสี้ยนตรงเนื้อหยาบแต่สม่ำเสมอแข็งปานกลางทนทานพอประมาณ เลื่อยผ่าใสกบตกแต่งง่ายใช้ทำกระดาน พื้นบ้านฝาบ้านฝาเรือนตู้โต๊ะ อุปกรณ์ในการใส่ของ ใบบดกับ กำยานก้อนเล็กๆใช้ทาแก้ผดผื่นคัน ต้นมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรสามารถรักษาโรคได้หลายอย่างเช่น เปลือกช่วยสมานแผลและแก้อาการท้องเสีย โดยสามารถนำเปลือกไปตากแห้งและนำมาต้มดื่มหรือนำไปบดเป็นผงละเอียดนำมาโรยตรงแผล ช่วยบรรเทาอาการ ของแผลอักเสบการออกดอกของเขาก็เริ่มออกตั้งแต่ ปลายเดือนธันวาจนถึง เดือนมีนาบางถิ่นบางที่ก็อาจจะเลยไปถึงเมษาแล้วแต่สภาพอากาศของแต่ละถิ่นแต่ละที่เนาะมันเอาแน่นอนไม่ได้ สภาพแสงแดดสภาพความชื้น ว่าเขาจะ บานอยู่ได้นานขนาดไหน แต่ต้นนี้เริ่มเหลือน้อยลงแล้ว คือช่อดอกเล็กๆยังมีอยู่ แต่ว่าที่ออกก่อนก็สีเริ่มซีดวันก่อนพรถ่ายมานิดนึงเขาเพิ่งเริ่มออก เมื่อเดือนที่แล้วเมื่อตอน เดือนกุมภา คือแต่ละที่ออกไม่พร้อมกันหรอก บางที่ก็ออกตั้งแต่ ธันวาแต่ที่เนี่ยเพิ่งเริ่มออก ครั้งแรกเลยออกช่วงเดือนกุมภาเนาะถ้าพรจำไม่ผิด แต่ว่ายังน้อยอยู่แต่ช่วงนี้เต็มที่เต็มต้นเลยอะดอกเยอะมาก คือเห็นแล้วโอ้โหสะดุดตาสะดุดใจอะสวยแจ่มจริงๆยิ่งช่วงที่เขาออกใหม่ๆอะชมพูอมม่วงสวยมากแต่พอหลายๆวันไปอะสีจะซีดลงซีดลงจนเกือบขาวอะ นี่เห็นไหมที่ออกใหม่ๆและที่เป็นปุ่มปุ่มปุ่มพร้อมที่จะบานอยู่เยอะมากนะเป็นปุ่มเล็กๆๆๆๆนั่นก็คือดอกของเขา หลังจากดอกบานไปนานๆเขาก็จะ ซีดพอซีดแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นเมล็ดเนาะเพื่อทำการขยายพันธุ์ แหล่งที่พบได้ก็ตั้งแต่ประเทศจีนเนาะจีนตอนใต้พม่า ภูมิภาคอินโดจีนในไทยพบแทบทุกภาคยกเว้นภาคใต้ขึ้นตามป่าเบญจพรรณและป่าดิบแล้ง อยู่ที่ความสูง 150-800 เมตร แต่ละพื้นที่ก็จะเรียกต่างกันออกไปอย่างไปสระบุรีก็เรียกแบบหนึ่งไปนครพนมก็เรียกแบบหนึ่ง คือแต่ละถิ่นแต่ละที่จะเรียกต่างกันไป และตัวเสลาเองนี่ก็มีสองอย่างนะ มีเสลา ทั่วไปเขาเรียกเสลาแล้วก็เสลาดำ ดอกก็จะ สีต่างกันเกสรก็ต่างกัน แต่ว่าถ้ามองแค่ใบนะเหมือนมากแยกกันไม่ออก เพราะเขาอยู่ในวงเดียวกับตะแบกนี่แหละเหมือนที่พรบอกตั้งแต่ตอนต้นว่าในวงเนี้ยมันมีตะแบก มีเสลาเสลาดำมีตะแบกน้ำตะแบกบกมีอินทนิล เราต้องสังเกตเอาเองว่าอันไหนเป็นอันไหนนี่เห็นไหมที่ตุ่ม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 เนี่ยคือพร้อมที่จะเป็นดอก เขาจะมียอดออกมาก่อน พอมียอดออกมาและตามมาด้วย ดอก ดอกจะเริ่มเป็นตุ่มๆประมาณสัก2 วันที่พรเฝ้าสังเกตดูนะหลังจาก2 วันผ่านไป ก็เริ่มทยอยบาน บานได้ประมาณสัก ไม่เกิน1 อาทิตย์สีก็จะ ซีดลงซีดลงจนเป็นสีขาว หลังจากนั้นก็จะ เป็นผล เพื่อ เป็นการขยายพันธุ์ถ้าอยู่ตามแหล่ง ป่าธรรมชาติ ที่เราเห็นเนาะตามทุ่งนาตามอะไรอย่างเงี้ยพอเมล็ดมันแตกมันก็ร่วง พอร่วงเขาก็ขึ้นเป็นต้นใหม่ แต่ถ้าอยู่แบบในเมืองอย่างต้นเนี้ย ร่วงลงมาก็หมดสิทธิ์ได้งอกเพราะมันอยู่บนพื้นปูนยกเว้นว่า ลมพัดลงไปที่ มีดินอยู่ อันนี้จะเป็นตะแบก เป็นตะแบกนาสังเกตดูยอดเขาจะออกสีแดงๆเนาะไม่เหมือน อินทรชิตหรือเสลา ตะแบกนาเป็นต้นไม้ผลัดใบสูง 15-30 เมตรก็พอๆกับเสลาแต่อันนี้จะสูงกว่า ใบเดี่ยวออกตรงกันข้ามหรือเยื้องกันเล็กน้อยใบอ่อนสีแดงมีขนสั้นๆ อ่อนนุ่มปกคลุมใบแก่ จะ ขนจะหลุดหายไปอันนี้จะเป็นอินทนิล อินทนิลหรืออินทนิลน้ำเป็นไม้ยืนต้นเป็นไม้พันธุ์ที่พบขึ้นทั่วไปตามที่ราบลุ่มบริเวณริมฝั่งแม่น้ำลำห้วยในป่าเบญจพรรณ มองผิวเผินก็เหมือนกันอีกนั่นแหละ เนาะโอเคนะคะให้เราสังเกตตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ